สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแค่จะมาบอกว่าจะลองทำ YouTube แบบไม่ตัดต่อดู เพราะว่ารู้สึกว่าขั้นตอนการตัดเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้ลงคลิปเป็นประจำนะ แล้วก็มันค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะจนแบบว่าดองคลิปมาเป็นแบบหลายปีละเลยไม่ได้ตัด ก็เลยคิดว่าจะถ่ายแล้วก็ลงเลย เพราะว่าลองกลับไปดูช่องคลิปเก่าๆ ที่เพิ่งลงล่าสุดก็ <laughs> มันไม่ค่อยสม่ำเสมอ ก็เลยคิดว่าอยาก อยากลองลงคลิปแบบอาทิตย์ละคลิปหรือว่าอาทิตย์ละสองคลิปอะไรอย่างนี้ดู อืม เพราะว่าเหตุผลหลักๆที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าจะเก็บไว้ตัดต่อ พอเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยมันก็ดองอะเนาะ จนสุดท้ายก็ไม่ได้ลงสักที จนผ่านมาจะครบปีอีกแล้ว ก็เลยคิดว่าถ่ายแล้วลงเลย ช่างแม่ง <laughs> อืม คนอาจจะสงสัยว่าทำงานตัดต่อ แต่ทำไมคลิปตัวเองไม่ยอมตัด นั่นแหละฮะ เพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาไปตัด ตัด ตัดต่อที่งานละ ยังต้องมาตัดต่อคลิปตัวเองอีก ก็เลยรู้สึกว่า อืม เอาเวลาไปนอน หรือว่าดูซีรีส์ดีกว่า แต่ว่าคอนเทนต์อยากละ อยากรันคอนเทนต์ด้วยไง ก็เลยนั่นแหละ กันดูว่าจะ work ไหม ช่วงนี้ก็อาจจะพูดไปเรื่อย แล้วก็พูดติดๆขัดๆ หรือพูดวนไปวนมานะ ก็ขอโทษทุกคนด้วย เรามาดูกันว่าคอนเทนต์ต่อไปจะทำอะไร หรืออาจจะมานั่งบ่นหรือนั่งอะไรอย่างนี้ให้ฟังอีก ดีปะ หรือมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงานไหม หรืออะไรดี ไม่รู้ แต่วันนี้ขออนุญาตไปทำงานแล้วก็ไปปั่นงานก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จไม่ทัน